สองตัว
เอ้า
นั่นดิ อีกดิ อีกตัวนึง เข้าคู่แล้ว
เข้าคู่เลย
น่ะ เห็นหางเลย
บ้านเฮาเพิ่นขายคู่เท่าใดบุนี่เนาะ แพงเลยที่แน่ๆ ที่ได้จิโป่มธรรมชาติ
อ้าย มาเลย มีแต่เทื่อละสองแบบนี้ นี่คือบ่มีวิ่ง
นี่เด้ แม่น
ใช่แล้ว
เออ เนี่ย ถึงแล้ว
เจอแล้ว นั่นดิ อยู่บ่ได้ลึก
มันก็น่าขุดแล้วแบบนี้
น่าขุดแล้ว
ว้าย เดี๋ยวสิห่อเข้ามาพอดีพี่น้องเอ้ย อยู่เบิดมื้อแล้วมื้อนี้ อุ้ย
กบ
กบ กบ นี่
กบอีหลีเด้
โอ้ย หมาน หมาน หมาน
เอากบเริ่มเข้าเลยติ สวัสดีครับ พบผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพ่อกะเทินครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดียามเช้า เช้านี้ออกมาหาอยู่หากินอีกแล้ว นี่ ป่าบ้านโคกสง่าเด้อ คนหลายๆ มาหาเห็ดมื้อนี้พี่น้อง พากันเลาะป่าหาเห็ด แต่เฮาเตรียมเสียมมานำ
เพราะเมื่อวานเห็นฮอยคนขุดจิโป่มหลายๆ
คนขุดจิโป่ม เฮาก็เลยเตรียมมานำ ถ้ามีเฮาก็สิขุดไปนำ ถ้าหมาน
แต่ว่าที่แน่ๆ ค่ะลงมา
ได้ตัวหนึ่ง
ได้ตัวหนึ่งแล้ว แล้วก็เจอเห็ดพร้อมนี่ เพิ่งเข้ามาจากข้างทางเลย เห็ดหน้าม่อม
คนหาหลายนะ หลายกว่าเมื่อวาน
โอ้ มื้อนี้คนเต็มเลย
นี่ดิ นี่ดิ สองดอกเลย นั่น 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 เจอแล้ว แหกหมาน
เจอหยังเอาอันนั้นเนาะ
ป่าบ้านโคกสง่า
อย่าให้เสียเที่ยว เจอเห็ดเอาเห็ด เจอข่อยจิโป่มก็ขุดจิโป่มนำ นี่ดิ ฮอยเพิ่นขุดนี่ดิ บ่าวเคน
นี่
นี่ดิ
ฮอยเพิ่นขุดนี่ มันบ่ได้ลึกเด้พี่น้องเพิ่นดิ แจ๊ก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  ฮะ ถ้าแบบเพิ่นเอาบ่ถม เอาถมให้
ถมเด้อ เมื่อกี้นี่สาวติ๊กขุดตัวแรก สาวติ๊กก็ถม
เมื่อกี้สาวติ๊กถมเด้ เพราะว่าย่านงัวเงอเพิ่นย่างมันตก มันเจ็บแข้งเจ็บขา มันเป็นหลุมเฮาหาเห็ดนำนี่แหละ เฮาก็สิตกคือกันแหละ ไป พากันสำรวจป่าก่อนครับ เจองูจิล่อ สาวติ๊กก็ขุดนำ
ตัดหน้าแล้ว
ตัดหน้าตัดหลังแล้ว เอาเดี๋ยวๆ ถอยหลังมาแล้ว ดี
ตัวที่สอง
ตัวที่สอง ตะกร้าไว้
เอาถมแบบนี้
เดิน ที่เขาเจ้าเดินมา เราโหเสียงพระเจ้าแห้งใหญ่ เสียงป๊อกใหญ่
เอาเหรอ ขุดคือกันบ่
ขุดเลยนะ เจ้าได้สี่ห้าตัวแล้ว
เนาะ
หาเห็ดนำ ขุดจิล่อนำ
นี่เด็กหูเปิดเลยนะ คือบ่ขุดด้วยจ้ะ มันถ่ายพี่น้องเบิ่งดูหูเปิด
นี่ดิ มันออกไปแล้วเมื่อคืนนี่ นี่ ฮอยมันยังใหม่ๆ อยู่นี่ ฮอยมันออกเมื่อคืน
รูปิดแล้วก็
มันอยู่บ่ไกลดอก แค่กระฮูเมื่อกี้นี้ขุดใหม่ ไปหากันต่อ สาวติ๊กเจออีกแล้ว อยู่บ่ลึกสาวติ๊ก
นี่เด้ นี่เด้ นี่ขาเพิ่น
แต๊ด
ต้องค่อยๆ บ้านเฮา เพื่อสิเจอแต่ละตัว
โอ้ย แต่บ่าวเคนขุดบ่ได้ ขาดครึ่ง
ขวดมาใส่
ตัวเดียว ตัวที่สาม
ตัวที่สาม ถม
นี่
ถมเด้อ ถมเด้อ เบิ่งเด้อ
<laughs>
สาวติ๊กถมแล้วเด้อ
เจออีกแล้ว แต่มันเป็นสองขวย บ่รู้สองรูเนี่ย หรือว่าตัวเดียวกัน
มาประจบกันบ่าวเคน ดี ชุบชุบชุบ มานี่ มาพี่ ถ้ารูปิดสาวติ๊กกล้าจกเด้อจ้ะ มีแต่จิโป่มนั่นล่ะ
นี่ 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 เห็นหางตรงไปตรงนี้เด้อ
ฮะ
เห็นหางแล้วนี่ นั่นแหละ นั่นแหละ
เออ เกือบไหมล่ะ
แต่ไม่รู้ข้างล่างมีอีกเนี่ย
รูปวกบ่าวเคน
บ่ คือเห็นหลังดำๆ
บ่
แม่น
แต่ก็อยู่สองตัวเนาะ
ใช่ นี่ ตัวที่สี่ ขุดง่ายอยู่ได้บ้านเฮาก็ได้
ง่ายอยู่ ง่ายอยู่ มันบ่ลึกก็เด้อ
เห็นอยู่บ่
ไส้เดือ เอ้ย กิ้งกือ
อ๋อ
นี่ดิ
ยังว่าเห็นหลังดำๆ
นี่ดิ
นี่
กิ้งกือ
นี่
เห็ดข่าพร้อม แต่ว่าบ่เอาดอกสาวติ๊ก ถมเด้อ ถมเด้อ
ไปต่อ เอาฮัดขวยใหญ่แท้ เดี๋ยวฮู หา หา ดิ ตันแล้ว
นี่แหละ ตอนนี้ตันละ
ลึกเลย ขวยใหญ่ปานนี้ ไปแล้ว ไปแล้ว อันเด้ เด้ เด้ เด้
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
เห็นปะ มันตื้นเนาะ
ดินบัง อันดี อุ้ย ตัวใหญ่อยู่นะ ใหญ่เลยเด้ น้องจิโป่มบ้านเฮาเลย นะ เด็ด เด็ด เด็ด
พี่ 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 ตัวนี้
จะได้ป่น
อ๋อ นี่เด็กตัวนี้ นี่เด็กตัวนี้ ติดๆ กันเลยบอกคุณ ตัวนี้เดี๋ยวยังไหม
ยัง นี่ เฮ็ดอัดอยู่ นี่น้อย ไปทางใด
ไปทางใด เดี๋ยวหาดูก่อน
เข้าฮากไม้บ่
รากเพก โอ้ย ไปพี้
ไปพี้
เพีย ถ้าเข้าฮากไม้แล้วก็แล้วเด้อพี่น้อง
ตัวนี้ดิ แม่นบ่นี้
นั่นแหละ นั่นแหละ ก็ได้ตัวนี้ เข้ารากไม้
แต่ตัวนี้ฮะ มันข่อยหมดเลยนี่ มันเปิดแล้วบ่ หรือจังได๋ เป็น
มันทะลุมาฝั่งนี้
นี่ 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 ขาแล้ว เฮ้ย มันบ่ลึก
นี่ดิ
ขุดทะลุเอา
ขุดทะลุเอานี่ดิ นี่ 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 เบิ่ง สติ๊กขุดฝั่งนี้
ฝั่งนี้
แต่ก็มาลัดตรงนี้
ลัดหลัง
นี่ โอ้ ขาก็เสียดาย อุ้ย มีหลายอยู่ตัวบ้านเฮาก็ได้
ง่ายอยู่นะ
เออ ถุงก็เด้อ
เบิ่งข้างหลังแม่นหรือเปล่า
นั่นดิ
นั่นน่ะ
ข่อยมด
ข่อยมด
ข่อยมด โอ้ย นึกว่าข่อยจิปู
ติ๊กมาเจออีกเลย ตื้นขนาดเลย
เออ มันตื้นแฮง เอิ้นบ่าวเคนเจอแล้ว ขุดสองทีถึงเลย
มันมีสองตัวป่ะสติ๊ก
บ่รู้คือกัน
สองตัว
เอ้า
นี่ นั่นดิ นี่ดิ ตัวนึง เข้าคู่แล้ว
เข้าคู่เลย
น่ะ เห็นหางเลย
บ้านเฮาเพิ่นขายคู่เท่าใดบุนี่เนาะ แพงเด้ที่แน่ๆ สิได้จิโป่มธรรมชาติ
อ้าย มาเลย มีแต่เทละสองแบบนี้
อันนี้หันร่องรอยคนขุดหลายอยู่ได้บ่เคนเห็นบ่ นั่นน่ะ
ดูดิ ฮอยคนขุด
เออ
ฮอยคนขุดหลายดิ ฮอยคนขุด ขุดหน้าครับ
แสดงว่าแถวนี้มันสิพูนเบิดเลย
เออ นี่ดิ ฮอยคนขุด
เนาะ บ่ได้ลึกแค่เนาะ
บ่ได้ลึก พุ้นดอก ฮอยคนขุด
แสดงว่าแถวนี้จะหลายอยู่ เห็นไหมนั่นน่ะ ฮอยคนขุด
เออ ฮอยคนขุด
ข่อยแสดงว่าแถวนี้ลงข่อยหลาย
ใช่ ถ้ามันอยู่ มันมาเป็นฝูงได้เหรอเนาะ
แม่น
มันมาอยู่
มันอยู่ได้ลงแล้วมันลงหลาย โอ้ย บ่ฮอยขุดมัน
นี่ดิ นี่ดิ เอาได้สังเกตดีๆ ที่ดินน้อยๆ นี่ นี่ดิ เป็นแบบนี้ แล้วก็บ่ลึกปานใด อยู่บ่ลึก เลาะไปนำชั้นดินเลย
อย่าเข้ารากไม้เด้อ
เข้ารากไม้ไปทางปลวกนี่แหละ ไปถึงแล้วบ่ฮะ ยัง เบิ่งดินน้อยๆ เบิ่งไอ้ขนาดแท้ เอ๋
บ่อยากอันนั้นหลายนะ บ่อยาก
เอ๋
ถึงแล้ว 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 เออ แต่มือยังล้วงบ่ได้ เดี๋ยวเปิดจังหน่อยก่อน ว้าย ดินเข้าตาเจ้าของขี้ดิน
เอาเลย นี่ดิ
มันเปิด
พอได้ขุดอยู่ได้พี่น้อง
มันเปิดกว้างบ่ได้เนาะ ชุบ ออกมา เปิดกว้างก็สับรากไม้ บ่อยากให้
อึ๊บ
บ่ออก
อ้าว นี่ดิ
ออกมา
เห็นแต่ก้นเพิ่น
ตื้นเนาะ
ดุกดิกดุกดิกอยู่
ถ้าแบบมันขุดง่ายๆ นี่ โอ๊ย นี่มีปีกอีกแม่นบ่ ก็เด้อ
แม่นเด้อ
โอ้ย บ่แม่น
เออ แม่น มาถม โอเค ไป ลุยต่อ
ใช่ไหมบ่าวเคน
แม่นทั้งหมดบ่สติ๊ก รู้สึกว่ามีวิ่ง
นี่เด้ แม่น
ใช่แล้ว
เออ เนี่ย ถึงแล้ว
เจอแล้ว นั่นดิ อยู่บ่ได้ลึก
มันก็น่าขุดแล้วแบบนี้
น่าขุดแล้ว
ว้าย เดี๋ยวติดห่อเข้ามาพอดีพี่น้องเอ้ย อยู่เบิดมื้อแล้วมื้อนี้ เจอแบบนี้ฮะเนาะ บ่าวเคนเนาะ
ขุดง่ายอยู่ เจอแล้วพอดี
ตัวนี้อยู่ นี่สาวติ๊กขุดลัดเลาะรากไม้
ดักหน้าเอา
ดักหน้า มันอยู่บ่ลึก มันอยู่เหนือดินหั่นนะ อยู่หน้าดิน ออกมา
โอ้ย
มันบ่ได้แบบสักกระดิกกระดิกกระดิกลงไป อ้าว ออกมาแม่
เออ อยู่มา ดันออกมา ฮึบ
ดี โอ้ย
เออ ขุดง่ายอยู่ เฮาบ่ต้องตามฮูก็ได้ เฮาขุดลัดหน้าลัดหลัง
มีไข่แล้ว
ขุดลัดหน้าลัดหลัง
ไข่แล้ว สาวติ๊กเห็นแวบๆ นี่เด้ นี่เด้
พาดหอยนี่
มาลุ้นกัน ลึกหรือตื้น
อ๋อ เจ้า เป็นถ้ำเลย นี่เจอแล้ว
นี่
นี่พี่น้อง
เห็น
บ่ลึกเด้อล่ะ
เออ เห็นขุย เห็นขวยเลย ตกใจ
นี่ โอ้
ตัวเดียว
ได้หลายเลยเด้
ตัวเดียว ตัวเดียว
เป็นโตเลยเด้
หืม
10 กว่าโตเลยเด้
อยู่บ่
แป๊บเดียว ไปต่อ เจอเยอะสติ๊กว่า มันแปนดีเด้เนาะ
มันแปน มันแปน
นี่เด้
นี่เด้
ที่บ่ บ่น่าลึก
ไม่น่าลึก ถึงลึกก็ไม่กลัว เพราะว่ามันแปน ว้าย มันบ่ได้เปลืองไปที่คิดตัวนี้ มันยังมีรากเพชรอยู่ตัวนี้ พี่ อันไปพี่
มันเฉียงไปพุ้น ป้าโธ่ นี่คือตักพริกลงไปเลยแท้
<laughs>
งานเข้าละ
ไปดักหน้าก่อนเด้อ เดี๋ยวดักหน้าพี่
นี่นะ ลงกันละ ดักหน้าลงไปเลย
แม่ดักหน้ามาเจออยู่ฝั่งสิบ่าวเคน แม่นบ่ โอ้ย บ่แม่น ถืกอยู่บ่ สาวติ๊กทักดักถืกอยู่บ่นี่
ถืก นี่เด้
โอ้ ยังบ่ถึง มันลึก
มันลึก ทางจิกๆ ลงไปแต่ว่า
นี่เด้ ถึงแล้ว
เอาออกมา
ตื้นคือเก่า เอาออกมา น้อยเดียวเอง นี่ดิ นี่ดิ เห็นบ่
หลังดำๆ
โอ้ มันฮุกเด้ อย่าโดดเด้ ไม่ได้คุบเด้ โอ้ ตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ ปิดไว้ นี่ดิ ข้างหลังนี่แม่นมัน
ใช่
น่าจะแม่นนะ นี่ดิ ไปทางไหนเนาะบัดนี้
เดี๋ยวหาก่อน
เดี๋ยวติ๊กหาก่อน ยากเขาก็บ่ขุด หาตัวง่ายๆ พอแต่มันสิบ่เอา เจอซ้ำ ดี
นี่ ก็ติ๊กขุดอีกเทื่อนึงถึงเลย
นี่ สองข่อยติดกัน ข่อยเดียวแหละ แต่เพิ่นขุดสองรู
นี่ดิ ถึงกันเลย
ขุดหลอก
ขุดหลอก ขุดหลอกดาวไปทางใด มีสองฮูบัดนี้
ทางใดบัดนี้ แล้วทางเกณฑ์นี่บ่
จ้า โอ้ย ห่างหลายฮู
ทำหลอกกันน่ะ แต่ใบไม้ไปทางพุ้น
มาพี่
ทันบ่ ทันแล้วบ่ ทันแน่
ยัง
หน้าเอา มีไหม
อยู่ใส่ตัวนี้บ่เคนด้วย ยังนกถุงขาวอยู่ตัวนี้
ทำรูหลอกหลายโพด
บ่มีเนี่ยค่ะ
อันนี้ นี่จะไปทางไหนเด้อบัดนี้ มีฮูไปเนี่ย
มี
เอา มีก็เศร้าตัว ทำหลอก เด้ อ๋อ พี่ตื้นๆ นี่มาเจอเพิ่นเลย อันนี้ อึ๊บ
เดี๋ยว
ตัวใหญ่อยู่เด้
เออ
เดินหาไปหามาเจอเห็ดไข่ ดอกใหญ่มาก อึ๊บ เต็มฝ่ามือเลย เอ้ย ได้จัก 5 ดอก 10 ดอก ปิ้งเป็นจิโป่มเฮานี่เนาะ แล้วที่ก็เดินเลาะหาไปเรื่อยๆ เจอหยังก็เก็บ เจอเห็ดก็เก็บ เจอจิโป่มจิล้อเฮาก็ขุด
จิล้อบ่
มันขุดหยังครับ หาอะไรดำ โอ้ย จะล่อเลย
เดี๋ยว เออ พูดหยัง เออ
มันหวง
อ๋อเหรอ
เออ มันจะกัด
เอ้ย บ่าวเคนมันจะล่ออีหลี มันหวง เฮ้ย มันฉลาดแท้ มันหากินเป็น
นี่ดิ มันหวง มันหวง
โอ้ย เก่งมาก
มันหวง
โอ้ย หมาไผล่ะ แต่ว่าหากมันอยู่ในทางเนาะ บ่าวเคนเนาะ มันหมาก็จะเอามาปล่อยบ่
ใช่ มันอยู่แถวนี้ด้วยแหละ
นั่นแหละ มาหาเห็ดยามไหนก็เห็นตลอด
มันขุดจิล้อ บอกแล้วมันขุดจิล้อ
เออ อันเนี้ยมันขุดอีก
มันอุตส่าห์ขุดนั่น เออ อุตส่าห์ขุดมันนะ
เดี๋ยวมีข้าวให้ เดี๋ยวมีข้าวให้
นี่รถทางอยู่ใกล้ๆ
เออ มาไปกินข้าวนะ
ปาด รถจอดเต็มเลยฟู เบิด เออ มาเอาห่อข้าว หากินข้าวก่อน หิวข้าวแล้ว พากันเดินหาสักพักใหญ่ๆ บรรยากาศ พากันมานั่งพักเหนื่อย มีน้ำตกไหลพร้อม
กินข้าวพร้อมพี่น้องจ๋า
เฮาได้หยังมา อึ๊บ ได้หลายอยู่เด้
โอ้โอ้โอ้ เห็ดซ้ำ เห็ดซ้ำ อันนี้น้ำดื่ม นี่สาวติ๊กเจอต้นหมากส้มโม ได้สองหน่วย บักใหญ่ สาวติ๊กได้เมนู
เห็ดก็พอได้เก็บมาเรื่อยๆ เห็ด โอ้ 30-40 ตัวยังได้อยู่ละ
ได้ ได้ โอ้ ได้หลาย
หลาย
สาวติ๊กบ่คิดว่าสิได้หลายปานนี้ เพราะว่าคนขุดหลาย
มาได้สัก 20 ตัวเนี่ย โอ้ พอได้ป่นนี่ก็
แม่น
ได้กินเนี่ย โอ้ย นี่มันได้หลายเลยแหละ
เกินคาด เกินคาด โอ้ย ฟิวธรรมชาติ
เผื่อให้กินข้าวกินน้ำ เผื่อเลาะกลับ แม่น พอได้ขุดกลับไปอีก
เอาโค้งขุดกลับไปอีก มา มาพี่น้อง ติ๊กแต่งมาอย่างนี้กิน โอ้ย ห่อมาคักแท้เนาะ ห่อข้าวนี่ มัดแน่นเลย
ฝนตกบ่ทางนี้ คือน้ำสิขุ่นๆ
จ้ะ สาวติ๊กดึงแน่นปานนี้เลยติ ได้แล้ว ได้แล้ว นี่ มันแก้ว ข้าว ปลาจ่อม ดู นี่แปงปลาจ่อมมา แต่กระลูกโดดแล้วกับ โอ้ คือที่แน่ๆ ค่ะ อันนี้ แต่งข้าวให้เจ้าที่เจ้าทางก่อนเด้อ ก่อนที่เราจะกิน เราต้องแต่งให้เพิ่นกินนำ
เอ้า นั่งก่อน เอาขา
ขาเนาะ เด้อ เจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ กินข้าวนำลูกนำหลานเด้อ กินแล้วก็ให้ลูกให้หลานมันๆ ขาลบกลับนี่ให้ได้เจอเห็ดเจอจิโป่มจิล้อหลายๆ เด้อ กินข้าวนำกัน มาบ่าวเคน มาจ้ะพี่น้อง บ่เห็นน้ำตกซ้ำบ่าวเคนบัง ลูกโดด สมอ จิโป่มมื้อนี้บ่เมื่อย มันจะมีตื้นๆ ตื้นอีหลี ถ้าสิเมื่อยก็เมื่อยย่างเนาะ เพื่อสิเจอแต่ละขวย ห่างกัน
บ่แดดนำ เป็นขึ้น
ทางเคยขุดอยู่กระบี่มัน ติ๊ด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 ไปเลย นั่งเอาบ่อนเดียวเลย
มันได้เดินไกลเนาะ คนขุดก็หลายอยู่ เพิ่นมาหาเห็ดนำ หาขุดนำ มาบ่ให้เสียเที่ยว เอาง่าย
ๆ คือเฮาหั่นละ เมื่อวานนี้เห็นไฟหลายอยู่ มามื้อนี้ผู้ใดก็ถือเสียมทุกคน มาหาเห็ด
พอได้ป่นก็อ้าว ประมาณนั้น
บ่ายเข้ามัน ไกลเนาะพี่น้อง ไม่ค่อยเห็นมัน ลืมเอามันไหลแล้วสิ ไหลนำหลังก็ได้ เด้อ มันหวานเด้อ ตัวใหญ่อยู่นั่นเนาะ หมากส้มโมกับปลาจ่อมมันเข้ากัน แต่เห็นต้นเพิ่นเน่าเบิดเลย เหลืออยู่สองหน่วยนี่เขียวอยู่ใต้โคน หน่วยบักใหญ่ เห็ดกะ เขาจะเสียไปเฮ็ดเมนูรวม แกงเห็ดใส่หมากบวบ ใส่จิโป่ม อย่างละนิดละหน่อยจ้ะ แล้วก็แบ่งทอดพร้อม มือใหม่จะมาขุดอีกนะบ่าวเคนเนาะ แต่ว่าขาออกนี่ก็จะขุดออกไปเรื่อยๆดอกจ้ะ ทางเมือนี่
ครับ กินข้าวไปเรื่อยๆแบบนี้ สาวติ๊ก เลาะขุดต่อเนาะสาวติ๊กเนาะ
ลาพี่น้องเลยละกันกับภาพบรรยากาศนี่แหละ กินข้าวป่า มาหาอยู่หากิน นานแล้วบ่ได้มากินข้าวป่าแบบนี้
แม่น เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับ เดี๋ยวมาพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
กินข้าวอิ่มแล้วพากันเดินมาได้ สาวติ๊กเห็นไข่ใหญ่ๆ ขุดเบิ่ง ขุดแล้วมันเป็นโพรงอยู่ข้างใน ลายคือกบ
ตัวหยัง
กบ กบ สาวติ๊ก กบ
แม่นบ่ เอาดี
ๆ กบตัวบักใหญ่เลย
เอานี่ กล้าจกแน่
ค่อยๆ ค่อยๆ ก่อน
เปิดบ่
เออ ค่อยๆ เปิดก่อน
เอามัน
บ่ถืกโตเพิ่น บ่เป็นหยังดอก
มันหกได้
อันนี้กบ
อุ้ย กบอีหลี กบ กบ มาสาวติ๊กจกเองค่ะ กบนะ
กบ กบ
อุ้ย
กบ
ตัวบักใหญ่เลย ลายทำท่าอยู่
บ่เห็นแต่ว่า จับออกมา
อุ้ย อุ้ย กบ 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 นี่
กบอีหลีนี่
โอ้ย หมาน หมาน หมาน
เอากบเริ่มเข้าแล้วติ
มันยังบ่ มันเข้าฮูบ่ แค่มันบ่ได้เข้าไงเด้
เนาะ มันเข้ามากลางคืนมันก็ออกเนาะ
บาดสิเมือเลย ยังได้กบอีก
หมานคัก
หมานคัก หมานคัก
หาแนวใส่ไว้
นี่ รถสิฮอดเลย
สิฮอดรถแล้วปะตา
รถสิฮอด สิฮอดรถ เออ ดิ อุ้ย ได้ป่นหนึ่งเลยดินี่
เอ้ย ดิ คักขนาด หมาน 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 ไป เดินไปเรื่อยๆ หาไปอีก